สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำปลาราดพริกสามรสกันครับ ปลาทับทิมไร้ก้างทอดกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยน้ำซอสสามรสอร่อยได้ทั้งครอบครัว ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีปลาทับทิมครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นปลานิลก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นปลากระพงปลาอะไรก็ได้ครับ ตามสะดวกครับ ล้างขอดเกล็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะใช้เป็นตัวเลยก็ให้บั้งเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะแล่นะครับ แล่เป็นชิ้นครับ แล่เอาก้างออกนะครับ มีแป้งทอดกรอบ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกสดตำหยาบ กระเทียมตำหยาบ รากผักชีตำหยาบๆครับ ผักชีครับ แล้วก็แครอทซอยครับ แนะนำวิธีแล่ปลาสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการแล่ปลาเป็นชิ้นนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ นำปลามาแล้วก็ตัด ตรงส่วนหัวนี้ก่อนนะครับ บั้งลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนหางก็เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ครับ กรีดลงไปก่อนนะครับ ก็ใช้มีดแล่ วันนี้ครับ แล้วก็อย่าเพิ่งแล่ออกให้ขาดนะครับ ก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นแผ่นประมาณนี้ครับ ในส่วนกระดูกนี่เราก็จะไปทอดด้วยนะครับ ไปแต่งจานนะครับ ในส่วนท้องก็จะมีก้างนะครับ เราก็แล่ออกนะครับ ส่วนนี้จะเป็นก้างนะครับ เนี่ยครับ เป็นก้างนะครับ พอแล่แล้วก็ตัดครึ่งอย่างเงี้ยครับมันมีแนวนะครับแนวเนี้ยนะครับ ก็สไลด์เป็นชิ้นนะครับ ตามที่เราชอบนะครับ นี่ครับ ก็จะไม่มีก้างครับเวลาทานก็ง่ายครับสะดวกครับ มีเด็กๆด้วยก็ ไม่ต้องมานั่งแกะอยู่ครับ เรามาเริ่มที่ทอดปลากันก่อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับให้ร้อนจัดเลยครับให้ควันขึ้นเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ สำหรับเนื้อปลานะครับก่อนที่เราจะทอดนะครับให้เราโรยแป้งนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ ไปพอประมาณนะครับ แล้วก็คลุกแป้งกับปลาครับ ให้พอเคลือบปลานะครับไม่ต้องเยอะมากครับ ครับประมาณนี้ครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่เนื้อปลาเลยนะครับ เสียงเครื่องบินนะครับ ใกล้กองบิน นี่ผมจะใส่ทีเดียวหมดเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะครับนี้ เราใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงเลยนะครับ เนื้อปลาจะได้กรอบนอกนุ่มในนะครับ ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเรายังไม่ต้องไปขยับมันนะครับรอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเซ็ตตัวมันประมาณไหนนะครับ ก็คือเนื้อปลามันเริ่มกระด้างขึ้นมันเริ่มแข็งขึ้นนะครับ ตรงขอบๆนะครับมันจะเริ่มมีเป็นสีเหลืองๆนะครับ สังเกตได้ไหมครับ ขอบๆจะเป็นสีเหลืองๆคือมันจะเซ็ตตัวแล้วทีนี้มันจะไม่ทำให้มันเละนะครับเวลาเราไปขยับมันนะครับนะครับ ขยับได้ง่ายๆครับมันจะไม่ติดกระทะครับ อันนี้คือหลายคนมีปัญหามากนะครับเรื่องทอดปลาทั้งเป็นตัวทั้งเป็นชิ้นนะครับ เพราะว่ารีบไปขยับมันนะครับและอีกอย่างก็คือกระทะยังไม่ร้อนนะครับตอนที่จะใส่น้ำมันนะครับ ต้องตั้งกระทะให้ร้อนจัดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมันลงไปนะว่าครับไอ้ที่มันติดกันเนี่ยครับพอมันสุกแล้วนะครับมันก็จะแยกจากกันได้ง่ายครับไม่ต้องไปรีบแกะมันนะครับ นี่ครับเริ่มเหลืองแล้วครับ ครับ สุกเหลืองประมาณนี้ครับใช้ได้เลยครับ เราตักไปพักเลยครับ นี่ครับ เรามาต่อที่ทำน้ำราดกันเลยนะครับ ทางกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ ตามด้วยกระเทียมกับรากผักชีของเราลงไปก่อนครับ ผัดให้พอกระเทียมกับรากผักชีเราหอมก่อนนะครับ พอกระเทียมหอมแล้วก็ตามด้วยพริกเลยครับ ผัดจนมีกลิ่นฉุนนะครับ จนหอมนะครับจนพริกหอมนะครับ ก็ตามด้วยน้ำปลาเลยครับ น้ำมะขามเปียกครับ ก็น้ำตาลปี๊บครับ อันนี้จะเป็นสามรสนะครับ จะไม่หวานอย่างเดียวนะครับ น้ำตาลปี๊บมันหวานน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ ก็เคี่ยวให้มันข้นหนืดขึ้นมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่แครอทลงไปครับ พริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับเป็นพริก หวานก็ได้ครับ สีสันสวยงามนะครับใครจะไม่ใส่ก็แล้วแต่ครับ ประมาณนี้ครับพอแครอทเขาสลดนะครับ ปิดแก๊สครับ ก็ ผักชีครับ ส่วนนี้ผมจะไม่นำปลามาคลุกนะครับ หรือว่าใครจะคลุกลงในกระทะเลยก็ได้นะครับปลาที่เราทอดไว้นะครับแต่ผมจะใช้วิธีราดนะครับ มาจัดเสิร์ฟกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาราดพริกสามรสครับ กรอบนอกนุ่มในน่าทานมากครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ สูตรนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ